ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ชื่ออะไรเนี่ยร้านใครเนี่ย
พี่ครับ
ชื่ออะไร
ปุ๊ก
ถูกไหม
มันเลขที่เท่าไหร่เนี่ย
ขายกัญชาเหรอ
บ้านเลขที่เท่าไหร่พี่เนี่ย ดูดิดูดิ
ห้าห้าแปดทับหนึ่งครับ
โทรศัพท์มาดิโทรตรงนี้
คุยโทรศัพท์
โทรตรงนู้นนี่มีอะไรบ้างมีอาวุธปืนมีอะไรไหม
ไม่มีอะไรเลย
มีปืนไหม
ไม่ถ้ามีอะไรได้คุยกัน
มีปืนไหม
ไม่มีนี่
ฮัลโหลพี่
มีเจ้าของร้านมาคุยดิ
มีเนี่ยเขามากัน
ร้องปกครองจังหวัด
ปกครองจังหวัดพี่เขามากัน
ลองดูมันมีเก๊ะ
เจ็ดคนพี่มามาดู
เขามาคุยกันก่อน
ตรวจ
เขามาคุย
มาตรวจเนี่ยมาตรวจมาขายกัญชาตรวจเฉยๆร้องร้องเรียนนะตรวจใบอนุญาตร้องเรียนมีมีจำหน่ายกัญชาให้เด็กไหม
มาตรวจใบอนุญาต ตอนนี้เพิ่งได้เลยเนี่ยหกตุลาหกเจ็ด
ตอนนี้ไงปืน
ไหนครับ
ปืนอะไรแม็กกัน
เดินเข้าไป
ไม่ได้ตรวจให้
ปืนปืนแม็กกันไหม
นี่อะไรครับเนี่ยมาจากไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางไหนทางไหน
ปลดแม็กไงเนี่ย
เฮ้ยไปหมดได้ไงเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ปืนใครอ่ะ
กดด้านตูดป่ะครับหัวหน้า ด้านตูดอ่ะ
ลองใส่ลูกด้วย
อ้าว
อ้าว มาอยู่ตรงไหน
มันอยู่ในกระเป๋าพาเรา
นอนโน่น
เฮ้ยไปยี่สิบแบ่งกำลังดิ
ครับครับครับ
เออแบ่งกำลังดิ
คนคนตรงนี้ของใครไอ้หนุ่ม
อะไรนะผมไม่รู้ผมยังไม่ได้จับเลยนะผมยังไม่ได้จับเลยนะ
ไม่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 สองคนสองคนเลย
ไม่เป็นไรมานี่สองคนมานี่มานั่งนี่มานั่งนี่
ล็อกเลยล็อก
เย็นเย็นนั่งนี่
ไม่ไม่ใช่นะ
นั่งลงไปแล้วเหยียดขา นั่งลงไปแล้วเหยียดขา
เฮ้ยทำตามพวกพี่ดิวะ
นั่งลงนั่งลงไปแล้วเหยียดขา
ขาออกนั่งลงนั่งลง
นั่งลงไปแล้วเหยียดขา
ลูกฐานแปดศูนย์
โอ้ยขายกัญชานี่พกปืนด้วยเหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ มีสามสี่นัดห้านัด
แยก
ร้อยเก้าเนี่ยอ๋อยิงงานสี่แยกเลยยิงเล่นหรือว่ายิงหาคน
มึงสะกิดทำไม
ยิงเล่นอ๋อ
สะกิดบอกมันสะกิดบอกมันไม่ให้มันตอบ โอ้มึงไม่ส่งซิกดีๆ
ยิงในป่าอ๋อยิงในป่า มันรู้มันมันผิดกฎหมายนะ
ไม่ให้อันนี้ตอบ
ยิงเล่น
เสียหมดแล้วไอ้เนี่ยทำงานไม่ค่อยเป็นเนาะ
โอ้โห
ไม่น่าเลยนะ
แรงนะเนี่ยพี่ว่า
ผมว่าเอาไปแพ็คคู่ดีกว่า